Yeah อ่าฮะ
Mark my words.
ลุกมาจากที่นอนแล้วกินข้าวเช้าเมนูประจำ ไม่มีอะไรพิเศษแค่ใช้ชีวิตในแต่ละวัน เพื่อนรุ่นเดียวกับกูมีงานมีเงินมีรถเป็นคัน แต่กูอายุยี่สิบไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ลองนักเขียนเรื่องความเกี่ยวกับความฝันอีกห้าบรรทัด รู้ว่าฝันไปไกลแต่บางทีมันยากจะพัก ถึงไม่ได้เรียนต่อแต่มีความฝันที่บ้าชะมัดแต่กูไม่ได้เรียนศิลปากรไม่ใช่มธนไม่ราชภัฏแต่กูก็ยังโอเคและมีความสุขไม่น้อยกว่าใคร ก็เรียนมารุ่นเดียวกันแต่มีความฝันที่ต่างออกไป เพื่อนบางคนเป็นเชฟบางคนหาเงินได้สาแก่ใจก็เตือนตัวเองในทุกๆวันไม่เอาตัวเองไปเทียบกับใคร ปักเป้าหมายเอาไว้แล้วกูก็วิ่งไปตามหมุด ถึงจะช้าไปบ้างแต่มันจะไม่มีทางหยุด เป้าหมายยังอยู่อีกไกลไม่ใช้ชีวิตแบบวนลูปจะทำอะไรก็ทำให้สุดอนาคตยังรออยู่ What's up yeah กำลังหมกมุ่นอยู่กับความคิดอะไรที่สรรที่สร้างบางทีต้องเรียนเกี่ยวกับอดีตและก้าวข้างหน้าอย่าพลาด ไม่เคยจะลืมคนที่ support แค่ไม่ได้มีเวลาว่าง มีเพื่อนที่โทรมาถามเมื่อไหร่มึงจะมาหากันบ้าง นึกถึงพวกมึงที่บอกให้แรปให้กูไปโชว์ลาม นึกถึงตอนที่นั่งเรียนกันอยู่แล้วบอกว่าโบราณ นึกถึงตอนที่ไปเตะตะกร้อและโดนคุณครูตาม ตอนนี้พวกมึงจะเป็นยังไงเราไม่ได้เจอนาน yeah บางทีก็กล้าเหมือนคิดผิด นึกถึงตอนนั้นแล้วก็สนุกอยากอยู่ให้นานกว่านี้อีก เหมือนว่าชีวิตและ limit รู้สึกเหมือนฟ้าจะลิขิต ถึงแม้จะย้ายกันไปพวกมึงจะกลายเป็นนิสิตไปโตในแบบตัวเองไม่ได้เหมือนมัธยมปลาย ชีวิตต้องรั้วมันกว้างและมีแต่สิ่งให้งมงาย ดูแลตัวเองให้ดีมึงอย่าไปหลงในกลไก เปิดเพลงของกูฟังแล้วหวังว่ามึงจะโดนใจ เรื่องที่ทุกข์ก็มีกันบ้างแต่มันไม่มากไปกว่ายิ้ม และเพื่อนที่อยู่กันมาก็นานและมันไม่น้อยไปกว่านี้ มีทั้งไอ้ออฟไอ้กอฟไอ้เต้และมันก็มีมากกว่านี้ ส่วนเพื่อนที่เหี้ยนั่นกูก็มีสุดท้ายก็โดนกูตัด ทิ้งพอได้ไปคิดแล้วมันตลกสุดท้ายแล้วมันก็แค่ ตัดพวกนี้มันทิ้งไปที่พยายามจะแทรก สุดท้ายแล้วมันก็ยอมไปเองไม่มีอะไรจะแก้ ที่กูต้องตัดมึงทิ้งเพราะความสบายใจกูมาอันดับ แรก yeah.